หอมมากนะครับคืออันนี้เขาฉีดกลิ่นนะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อให้กลิ่นมันหอม คนเข้าไปแล้วรู้สึกดีโอ้กาแฟหอมจังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเขาครับเขาใช้สารสังเคราะห์ฉีดกลิ่นกาแฟออกมานะครับ
ตอนนี้เราเรียนการนี้
อยู่ในร้านนะครับ
อันนี้เรียนอยู่นะครับ
แสงสีทุกอย่างเหมือนธนาคารไม่คิดพูดถึงเอามานะครับ
มีคนหนึ่งไม่ไม่ยอมเรียนครับ
ธนชาติสีส้ม สีเหลืองปุ๊บต้องหมายถึงธนาคารกรุงศรีสีม่วงคือไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับเนี่ยคือการใช้แสงสีเสียงเนี่ย
ทำไมไม่เรียนครับพี่ พี่ ทำไมไม่เรียนครับ
เพื่อที่จะสร้างจุดเด่นให้เราโดดเด่นจากลูกค้านะครับ แยกเราออกจากลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นทุกธุรกิจบริการเราก็ต้องทำนะครับ
ทำไมไม่เรียนครับ
ว่าเราจะแยกของเราให้ให้ลูกค้ารู้เลยว่าอันนี้เป็นของเรานะครับ
ฮะ
เรามีจุดเด่นอะไร เราอาจจะใช้ใช้สีไม่ได้
เรามาดู
เราใช้แสงไหมหรือใช้การตกแต่งอย่างอื่นนะครับ แม้แต่เฟอร์นิเจอร์นะครับ
ยังอีกยังอีก
ก็สร้างความแตกต่างได้นะครับ อย่างก็ขอยกตัวอย่างของก้าวนะครับว่าเพิ่งไปมา
ดูการแต่งตัวนะครับ ถุงเท้าไม่เคยใส่ครับ
ก้าวเอาทีวีมาเป็นเก้าอี้อ่ะ
ถุงเท้าไม่เคยใส่นะครับ
นะครับก็เป็นการสร้างจุดเด่นไหมล่ะคือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแค่นี้เอาทีวีเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วเอามาให้คนนั่งเป็นเก้าอี้นะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าสร้างเป็นจุดเด่นนะอาจจะมีอยู่แค่ร้านเดียวนะพยาวที่ทำอย่างนี้นะครับก็ได้
ดูทรงผมครับ ไม่เคยผ่านความการหวีมันครับ
อะไรก็ได้รอบๆตัวนะครับ แม้แต่กระทั่งนามบัตร เมนูร้าน ประตูร้าน